สบายดีทุกคนคลิปนี้ก็จะบ่มีอย่างไรเนาะจะเป็นแบบว่าน้องมิวกินมากไม้โดยทานนอน่อานดีไปเจอโมเมนคลิปนี้น้องมิวจะมาเว้าว่า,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 าอาาามีไผ่หูแ่ว่าน้องมิวว่าอย่างส่วนแม่ก็จะบ่เข้าใจน้องลูกว่าอย่าง คลิปนี้จะเน้นเรื่องการกลินล้วนๆเลยเมึงทากิ่นแบบแซบแหงมึงหน้าน้งก็จะฮู้เนาะแบบมักแหงได้นี่นะอ่าให้ทุกคนทายเดอ้อวัตทีน้องมิวกิ่นยู่นี่มันมักไม้หยัางเห็นบอมแม่ลราสั่งเด้อมึงใส่ตามึงแม่มึงแม่สายตาเพิ่นกินมักไม้ไนะงแบบตั้งใจกินขานาด ลูกกินดีแบบนี้แม่ก็ดีใจนะนวารู้อยากไ้อย่างแม่ก็จะเอาให้หนะแบบสั่งมาไงกินยังได้กินลูกแม่บ่ห้ามดอกลูกแต่ขออย่างเดียวกินแบบแนวที่แบบมันอันตรายต่อลูกเท่านั้นแหละอันอื่นแม่โอเคมดเลยสุดท้ายนี่ก็จบคลิปด้วยภูมิน้องมิวนะบ๊ายบาย,ยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมิวเด้อ Bye.